งานผู้เฮ้าห่วมใจสร้างระหว่างวันที่3ถึง9ธันวาคม 2565 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ทีมงานเร่งปรับพื้นที่ทั้งถมดินถมทราย ใช้รถบดอัดสลับกันไป จนเป็นลานโล่งกว้างทางทิศเหนือ จรดทิศตะวันออกของภูเฮาเพื่อเตรียมปลูกหญ้ามาเลถ้าเสร็จแล้วนะคะจะกลายเป็นลานนั่งฟังธรรมของญาติธรรมในโอกาสพิเศษพิเศษด้วยค่ะ และทีมงานอีกส่วนก็เริ่มทำฐานยอดเขาอีกยอด ที่จะสูงใหญ่กว่ายอดแรก ซึ่งจะอยู่ทางทิศตะวันตกของภูเฮาตรงข้ามเฮือนบวร ถึงแม้ว่านะคะภูเฮาจะเพิ่งเริ่มสร้างได้ไม่นาน ก็มีประชาชนทยอยมาสัมผัสกับธรรมชาติ เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ อย่างในวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาติ และวันดินโลก บวรราชธานีอโศกของเราค่ะ จัดงานตลาดประชารัฐ มีพี่น้องประชาชนทั้งใกล้และไกลให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก บางก็มาซื้อของใช้จำเป็น และปุ๋ยอินทรีย์ราคาถูก บางก็พาลูกเด็กเล็กแดงพามาเล่นน้ำตกและซางไลเดอร์ ที่เปิดเป็นครั้งแรกเลย หลังจากที่ต้องปิดมานานเพราะสถานการณ์โควิด บ้างนะคะ ก็ปีนขึ้นสู่ยอดภูเฮาแล้วถ่ายรูปร่วมกับครอบครัวด้วยความประทับใจ
ลูกมาเล่นน้ำสนุกมากเลยวันนี้ ก็รอเวลากว่าจะเปิดนี่หลายปีแล้วนะครับที่เพิ่งได้มานี่ตั้งแต่มีโควิดมาครับนี่เรามาเที่ยวธรรมชาติมาหาความร่มรื่นมาหาความสุขอะไรต่างๆ ไปห้างก็ส่วนมากก็น่าจะมีแต่เสียเงินแหละครับเพราะว่ามาเที่ยวอย่างนี้ดีกว่าเชิญชวนพี่น้องพาลูกพาหลานมา เล่นธรรมชาติอย่างนี้ดีกว่าครับ ฝึกพัฒนาการอะไรดีกว่าไปเล่นของเล่นอยู่ในห้างอีกครับเห็นลูกวันนี้เรามีความสุขมากเลยครับขอบคุณ ทีมงานที่นี่มากเลยนะครับที่จัดให้มีสถานที่แบบนี้
เห็นภาพที่ประชาชนได้รับความสุข เพราะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างนี้แล้วนะคะ ยิ่งทำให้ทีมงานภูเฮ้ายิ่งทุ่มโถมแรงกายแรงใจขึ้นเป็นทวีคูณเลยค่ะ สิ่งที่ดีอยู่แล้ว ก็ยิ่งจะต้องลงรายละเอียดให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอีก เช่น การทำทางเดินขึ้นบนก้อนหินใหญ่ใต้ต้นโพ ที่ไม่ให้ลาดชันมากนัก เพื่อให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ได้เดินขึ้นสะดวก ไปออกกำลังกายไปอาบแดดให้มีสุขภาพที่ดีกันได้ บางจุดนะคะก็เริ่มปลูกต้นไม้เพื่อให้ร่มเงาในยามบ่าย เช่นต้นหูกระจงหรือกล้วยดอกเพื่อ จัดตกแต่งภูมิทัศน์ ที่สำคัญเลยก็คือมีการจัดวางหินเป็นที่นั่งพักสำหรับพ่อครู ซึ่งท่านจะได้ชม วิวทิวทัศน์ในมุมมองที่เด่นชัดของภูเฮาจะรดไปถึงหน้าน้ำตกผาแหงนกันเลยค่ะ ภูเฮาห่วมใจสร้าง ในตอนนี้แม้ทีมงานจะสร้างสรรค์ได้ไม่ถึงครึ่งของครึ่งกันเลยนะคะ แต่ก็ทำให้ผู้ที่ได้มาสัมผัสรู้สึกได้ว่า ภูเฮาเป็นธรรมชาติสังคมสาธารณโภคีที่ชาวอโศกตั้งใจมอบสิ่งนี้ให้กับทุกๆคนค่ะ
โอ้เก่ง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 โอ้เก่ง โอ้เก่งเก่งเก่งเว้ยอ้าว <laughs>